ช่วงนี้อยากให้สายมูสายไหว้พระขอพรเนี่ยฟังทางนี้ได้เลยนะคะ เราจะไปด้วยกันกับนักแสดงจากละครเรื่องมนตราฟ้าฟื้นกัน ซึ่งเขายกขบวนกันไปแบบเยอะมาก
โอ
เยอะแค่ไหนอะเดี๋ยวไปดู
้
เมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นทีมผู้จัดทีมงานแล้วก็รวมถึงนักแสดงนะคะ จากเรื่องมนตราฟ้าฟื้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโอ๊ต
ค่ะ
รัฐธีร์แก้ม ญาณิศา ฝ้าย สุภาพร หมู ภูษณะนะคะ เฌอ เฌอลีน สามาริสา ดี้ ปัทมา เอ๋ กษมา แล้วก็รวมถึงน้องพรีเมียร์นะคะ เขารวมตัวกันซึ่งรวมตัวกันได้เยอะมากจริงๆไปกราบไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ
ค่ะ อืม
ภายในวัดแคจังหวัดสุพรรณบุรี ไม่ว่าจะเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณนะ
ค่ะ
หลวงพ่อพุทธมงคล
ค่ะ
หลวงปู่คงนั่งพญาต่อนะคะ แล้วก็ภายในคุ้มขุนแผนที่มีตัวละครต่างๆ ในวรรณคดีขุนช้างขุนแผน
ค่ะ
ซึ่งในเรื่องมนตราฟ้าฟื้นเนี่ยเขาก็มีการหยิบยกมากล่าวถึงด้วยบางส่วนค่ะ
ใช่ งานนี้ทุกคนก็อิ่มเอมใจมาก ๆ เลยนะคะ ที่ได้มาสักการะนะคะ โดยเฉพาะน้องโอ๊ต น้องแก้ม และน้องฝ้ายเนาะ ที่ทั้ง สาม คนนะคะ จะได้แสดงเป็นตัวละครในวันวรรณคดีไทยเรื่องนี้นะ และเพื่อเป็นการสิริมงคลเขาก็เลยยกทีมกันไปไหว้กันหมดเลย
อืม
ซึ่งทางผู้จัดอย่างพี่ปิ่มซีโฟ แล้วก็มาดามเป็ดธีรภาพนะคะ บอกกับทีมข่าวของเราว่าที่เลือกมาไหว้วัดเนี้ย เพราะเขาไปดูดวงมา
อุ๊ย
อืมแล้ววัดนี้นะคะยังเป็นสถานที่ที่สำคัญต่อขุนแผนอีกด้วยค่ะ อาจจะเป็นยังไงไปดูกันสักนิดนึงค่ะ
ก็เรียกได้ว่าเป็นการเสริมสิริมงคลนะคะ แล้วก็สร้างขวัญขวัญกำลังใจให้กับนักแสดงนะคะ แล้วก็ทีมงานทุกท่านนะคะ
จริงแล้วมันเป็นประวัติของขุนแผน ซึ่งแบบบางเป็นวรรณคดีของไทยใช่ไหมที่เราเรียนรู้มาตั้งแต่เด็กๆ
ผมรับบทเป็นขุนแผนในเรื่องด้วยนะครับ แล้วก็นี่เป็นครั้งแรกที่เคยมาสถานที่แห่งนี้ จริงๆ ตอนแรกก็คุยกับพี่เป็ดไว้นานแล้วแหละครับว่าแบบก็ควรหาเวลามาสักการะบ้าง นี่ก็ถือว่าเป็น timing ที่ดี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเมื่อกี้เพิ่งเห็นว่ามีมีมีเขาทำเป็นดาบฟ้าฟื้นจำลองด้วยที่เข้ากับชื่อละครเรามากรู้สึกว่าทุกอย่างดูดูเสริมแล้วก็จังหวะเหมาะเจาะกันพอดีเลย
ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เสริมสิริมงคลแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรามาที่เนี่ยเราเห็นตัวละครหลายๆตัวในเรื่องมนตราฟ้าฟื้นเลย
หวังว่าละครของเราจะเรตติ้งดังๆ ปังๆ พุ่งขึ้นไปแบบฉุดไม่อยู่เลย
ฝากละครเรื่องมนตราฟ้าฟื้นด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้ที่จะโค้งสุดท้ายที่เราถ่ายทำกันแล้วนะครับ ที่ผ่านมาเราถ่ายทำกันอย่างสนุกสนานมาก ผมรับประกันว่าคุณผู้ชมก็จะสนุกสนานเหมือนเวลาเราถ่ายละครกันนะครับ ขอให้ละครเรื่องนี้ ดังดังดังครับผม
อ่ะดังอย่างแน่นอนดูแล้วเพราะว่านักแสดงทุกคนในกองถ่ายคือมีความสุขมากนะคะ
อืม
ค่ะ
ความสุขก็จะส่งไปถึงคุณผู้ชมด้วยเช่นเดียวกัน และเขาบอกว่าละครเรื่องนี้เนี่ยใกล้ที่จะถ่ายแบบจบปิดกล้องแล้วเพราะฉะนั้นเราจะมีเรื่องราวมาอัปเดตให้ได้ชมกันอย่างแน่นอนรอติดตามค่ะมนตราฟ้าฟื้นค่ะ
อืม ใกล้ปิดแล้วอืม ใช่แล้วนะคะ